สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องนิชาลัญญาอาชีครับผม วันนี้พ่อน้องนิชามาทำอะไรครับผม พามาเก็บเห็ดขอนนะครับผม ปลายฝนต้นหนาวก็ จะมีเห็ดขอนนะครับ เริ่มหนาวเริ่มอะไรเริ่มเกี่ยวข้าว เราไปดูครับ เดินมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับผม ลายขอนแล้วนะครับ มาดูขอนนี้ครับ ว่ามีเยอะไหมครับผม อ้าวนี่ไงครับ เจอเห็ดครับผม พอดีสวยๆครับ ซุปแกงก็ได้ครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ไง ผมเยอะครับ นู่นครับผม นู่นอยู่ข้างในนู่นลึกข้างในนู่น นี่ก็เริ่มเก็บมาแล้วครับ นี่เห็นดอกสวยๆครับ นี่ครับ ใส่ ตะกร้าครับผม เห็ดบดหรือเห็ดขอนนะครับ พอ ทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้ขายเหมือนเขาครับ นี่นะครับ เก็บไปทำกับข้าวหรืออะไร ครับผม ชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ดูคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ